กลับไปกลับมา
เออ
สวัสดีพี่น้องสุขสุขคน ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ
คนนั่นนั่นก็
เมื่อนี้มาทำงานอยู่สวนลุงเพิ่นมาทำรั้ว
นอน นอนตายกันก็มีเลยนะเนี่ยไอ้ลูกสาวโทรมา
ยังไม่เสร็จ วันนี้ใส่ลวด นาทุเรียนเพิ่นก็สวยสวยพี่น้องเอ้ย ทุเรียนจักปีเลยลุงทุเรียนนี่
เรียนปี ยังขายอีกสองเดือน
ทุเรียนปีสิบเดือนพี่น้องเพิ่นว่า เจ้าของสวนเพิ่นก็นั่งอยู่กับมันแหละ
กินแมวละ อิ่ม
ไม่เอาค่ะกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ แขกมาเจ้าขายไอติม
อืม
นะสวนเพิ่นนะทุเรียนปีสิบเดือนอีกสองเดือนก็ถึงสองปีพี่น้องเอ้ย งามงาม มีแต่หมอนทางนั้นบ่ลุง
หมอนมี
เต
ไอ้นั่นกระดุมก็มี
โอ้ปนกันเนาะหลายอย่างเนาะ หมอนกระดุม
แล้วก็ไอ้นั่นพวงมันหนี
พวงมณี
มีนกหยิบปะ
มี
นกกระนกกระจิบมีไหม
ไหน มีมาต้นต้องต้นเนี่ย
เอานกกระจิบมีด้วยมีทุกอย่างพี่น้อง
หลงมา
นะ
สวนเพิ่น
หลงมา
<laughs> ปลูกปลูก
ซื้อมา
เลยทำลวดใส่ลวดน้ำยังไม่เสร็จ <coughs> แม่ตูนก็พอสุกพอสุกพูนพออยู่พูนแหละ แม่ตูนนะนั่ง พักหน่อยหนึ่งก็เลยจะออกไปต่อพักกินข้าวเที่ยงก็เลยจะได้ออกไปต่อได้เวลาโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
แต่นุ่นร้อนป่ะถามโม
ฝากพี่ฝากน้องนะ
แถวอีสานร้อนไหมถามโม
แถวอีสานก็รอดเหมือนกันนี่แหละอยู่ไสก็รอดเหมือนไรลูกเอ้
ร้อนไหม
ยเดินไปหันหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะพามาเดินใกล้ๆเนี่ยทุเรียนมันก็สวยสวยพี่น้องเอ้ย มาทำงาน สวนทุเรียนแต่ไม่ได้ใส่แต่ไม่ได้ทำทุเรียนขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง ว่าผิดก็ ว่าแต่ว่าก็มันผิดโลดขออภัยหลายนี่แหละรั่วเหมือนเดิมแม่ตุ่นกับพ่อสุก ที่แรกก็มาขุดหลุม แต่เฒ่าแก่เพิ่น จ้างไมคโครมาจกหลุมหน่อยหนึ่งแล้วก็คนก็ขุดตามพี่น้องแล้วก็เทปูนแบบนี้นะ คนคนเคยทำรั่วก็ได้ไปทำค่ะก็มาเรียกไปทำคือเก้าพี่น้องเลย สิบลาวเลยพี่น้องเด้อสิบลาวจับลาว <laughs> จับลาวสิบลาว เนี่ย นี่เขาเรียกไอ้หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่จะถ่ายให้ดูอีก พูนพอสุกพี่น้องเห็นว่าพอดี กระแมมกระแมมกระแมมกระเบาะพอสุกค่อย เดี๋ยวจะถ่ายพอเจ้าเห็น พี่น้องเห็น บ่เห็นชัดไปแล้วนะพี่น้องเนาะเห็นอยู่บ่อันนี้ งมงามงมงามกับเสากับอัน นั่นแหละอันนี้ ดึงลวดไปรอแม่ตุ่นเป็นคน ตึงสายลวด หนามแล้วก็เฒ่าแก่เพิ่นก็เป็นคนตอกน้องหลาก็ซีดสเปรย์ใส่ ลบรอยกลัวมันเป็นสนิมพี่น้องเอ้ย ทำแบบนี้แหละ กันลวดทุเรียนเพิ่นเนาะ มาเลย สวยอยู่บ่พี่น้องนะข้างน้ำเพิ่นเพิ่นน้องหลายังนั่ง รอเจ้านายมาอยู่ เดี๋ยวแม่ตูนจะพาพี่น้องเดินจักเล็กจักหน่อยเนาะ พอได้หาคิดถึงกันแม่ตูนก็มา ทำงานหลายมื้อเลยแต่บ่ได้ถ่ายฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเพราะว่าแม่ตูนก็บ่ว่าง มื้อนี้ก็ได้ว่างจักหน่อยก็เลยจะพาพี่น้องเดินชม สวนทุเรียนสวยๆเลย งามมะลิทุเรียนเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้าต้อง สิบสองไร่ที่ดินเพิ่นนี่สิบสองไร่ เพิ่นอยากขายพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นบอกว่าเจ้าขายให้เด้อแม่ตูนเด้อ ว่าซั่น เพิ่นอยากขายกะ สิบสิบกว่าไร่นี่แหละสิบสองหรือสิบเอ็ดไร่สิบสองไร่สิบกว่าไร่ประมาณเนี่ยเพิ่นบอกแม่ตูนก็บ่จำแต่ว่าสิบสิบนี่สิบอยู่แล้วสิบกว่าไร่เพิ่นจะขายเท่าใดเพิ่นบอกว่า ไร่หนึ่ง สองล้านแต่ ต่อรองกันได้เพิ่นว่าซั่นเห็นเพิ่นบอกนะ ก็เลยว่าพี่ได้อยากซื้อก็มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิขายแน่ เพิ่นมีหลายที่เพิ่นมีบ่อนเดียวพี่น้องมึงดูทุเรียนเพิ่นน่ะงามๆนะ อีกสองเดือนได้สองปี แต่ทุเรียนงามสุดยอดเลยที่แม่ตุนไปทำงานมาบ่เคยเห็นที่ใดงามกว่านี้ อันนี้สุดยอดเลย ปลูกเต็มหมดนะ มีหาแถวได้สิบอก พี่น้องจ๋า แม่ตุนว่าผิดว่าบ่นะบ่ถูกก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละทำรั้วไปนี่แหละนี่ อันนั้นก็ป่ายางหลานชายเพิ่นที่เพิ่นมูรดกเพิ่นปันกัน เพิ่นจะขายว่ะ อะไรละ สองล้านเพิ่นว่านะใครต้องการแล้วก็ มาติดต่อถามเพิ่น นี่ อันนี้แถวที่หนึ่ง ทุเรียนแถวที่หนึ่ง อันนี้แถวที่สอง พี่น้อง ถ้าลายหูลายตาก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแม่ตูนก็เดินเร็วเร็ว แถวที่สอง นี่ <coughs> อันนี้แถวที่สาม มีห้าแถวเลยพี่น้องเอ้ยแถวที่สาม อ่าโอ้สุดพุ่นเลยพี่น้อง ติดถนนดำเด้ออันนี้แถวที่สี่ เนี่ย ของเพิ่นนั่นเลยแม่นหมดแล้วนะ แถวที่สี่อันนี้แถวที่ห้า นี่ นี่ตัวนี้แถวที่ห้าอันนี้ แล้วก็ข้างๆเพิ่นก็ปลูกต้นกล้วย ข้างเมื่อนั้นก็เป็นของ ต่อแดนกันเนาะพี่น้องปลูกต้นกล้วยใส่น้ำต้นกล้วยน้ำว้ากับกล้วยงามงามนี่ อันนี้ทางหลัง เพิ่นขายหยกไปเลยเพิ่นว่า อืม อันนี้ก็แม่ตูนบอกพี่น้องยันว่าผู้คนต้องการอยากได้ที่ได้ทาง ไว้ซื้อดอกพอได้บ่ต้องการแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ บอกตามที่เพิ่นบอก เจ้าขายให้เด้อแม่ตูนเลยว่าสันจะขายแล้วที่ดีว่า <laughs> โอ้ที่เพิ่นหลายเนี่ย นะก็ ปลุกไว้ให้อยู่ คนงานเพิ่นมีคนหนึ่งอยู่ค่ะ นี่ ถ้าแม่ตูนว่าผิดว่าบ่ถูกว่าอะไรบ่บ่เพราะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคนกันเองในแม่ตูนนะพูดแบบกันเองกันเอง <coughs> เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พูดแบบเนี้ยพูดแบบกันเองสบายๆเลย อืม นั่นนะ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังพาพี่น้องเดินชมสวนทุเรียน นิดๆหน่อยๆ ถึงเวลาจะได้ลงงานแล้ว เนี่ยสวยเปล่า ถึงเวลาจะได้ลงงานแล้วจะได้ลาพี่และน้องไปก่อนเด้อจ้าไปพอกันคลิปหน้ามือหน้าวันหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตามเคยคือเก่าเพิ่นจ้างมา ผู้ที่ได้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวได้พี่น้องก็มาเฮ็ดนี่ผู้ที่อาทิตย์หนึ่งมาวันจันทร์มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ เขาจะให้เสร็จมื้อนี้แหละเพราะว่ามันหลายเนาะหอบ <coughs> อืม ไปไปหา น้องหลาเพิ่นทำอีหยังอยู่เพิ่นนั่งพัก <laughs> พอดีน้องหลาปิดเทอมให้น้องหลามาซอย ดูทุเรียนเพิ่นน่ะงามแท้พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็รถสิบล้อแก่ดินเขาแก่ดินขาย สวยขนาดสวยแท้สวยว่าโอ้ทำไมตื่นยังมีเงินเด้อยากซื้อ ซื้อไว้เนาะสวนทุเรียนซ้ำ บ่นานบ่ขาดทุนได้ไปซื้อตัวสวนทุเรียนนี่บ่ขาดทุน อืม อืม ขนำนี่เพิ่นก็ขายหยกหมดเลยหยกหมดทั้งที่เลย ทำอะไรน้องล่ะ กินหยังสวัสดีพี่น้องใครแน่จะกินหยัง <laughs> พวกคุณลุงเจ้าของสวน นั่งยิ้มอยู่ <laughs> เบิ่งดูได้กินอีหยังนะ ป้าโตเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง กินส้มน้ำน้องหลาเด้อมากอกน้ำจิ้มเพิ่นกะจะกินเยอะได้ ขี่เหียได้ทำงานบ่ไหวเด้ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วพ่อคลิปหน้าพี่เนาะ สวนผลงามพาส้มสวนทุเรียน ที่แม่ตื่นทำงานเฉยๆลาก่อนจ้า